ท้าพิสูจน์กันนะครับว่าพี่ก้าวพี่กายนี่จะเดินไหวหรือเปล่าครับ บันได 654 ขั้นนะครับ เด็ก 6 ขวบกับ 4 ขวบจะไหวหรือเปล่า ก้าวจะไปกับแม่หรือกับป๊า
ไปกับป๋า
โอเคงั้นเราค่อยๆเดินไปเนาะ
เอาน้ำไหมล่ะ
มันไม่ได้แดดเลยมันลงเอาให้หน่อยก่อนเนี่ย
หนูเป็นนักบอลหนูไป สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่วัดนะครับ
อ่านเลยครับครับผม ครับ
เดี๋ยวเราจะขึ้นบันได 600
เราจะมาท้าพิสูจน์กันนะครับ ว่าพี่ก้าวพี่กายนี่จะเดินไหวหรือเปล่าครับ
อัน
ดูระยะทางก่อนนะครับ
ส่วน
บันได 654 ขั้นนะครับ เด็ก 6 ขวบกับ 4 ขวบจะไหวหรือเปล่า คิดว่าไหวไหมครับ
ส่วนแม่นี่ไปรถสองแถวนะครับ
เพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไหวแน่นะ
แล้วเราขึ้น
โอเค
ไปก่อนแม่เลย
ครับ โอเคไปเราไปพิสูจน์กัน จะหมดแรงที่ขั้นไหนนะครับ
ไม่หมดแรง
ไปครับ ลุยเลยไป ออกหน้าแล้วเป็นพี่กายนะครับพี่กายไปก่อนแล้วนะครับนำไปก่อนแล้วป้าจะไหวหรือเปล่า ดู <laughs> นะครับ สงสัยยังหมดแรงด้วยล่ะ โอ้ย แค่20 ขั้นก็หมดแรงแล้วนะครับ
ไปกันต่อครับ
ตามให้พี่ก้าวให้ทันนะครับ เหนื่อยก็พักก่อนนะพี่ก้าวนะ
ไม่เลย
แต่ป้าเหนื่อยแล้วล่ะเนี่ย
ไอคลิปอย่าตามดิ
เฮ้ย ไม่ได้ตัด
ป้า
โอ้ แค่ไม่ถึงครึ่งป้าเหนื่อยแล้วเนี่ย บันไดจะเดินยากนิดนึงนะครับบันไดว่า ขั้นมันเตี้ยนะครับแต่จะไม่รู้ว่า แต่เดินขึ้นยากแน่นอน ไปลุยต่อครับ เริ่มชันขึ้นเรื่อยๆเลยฮะ
ปลาไม่สูดค่ะ
อันนี้คือปลายทางนะครับ เดี๋ยว <laughs> เราจะถ่ายดูลงไปต้นทางนะครับ โน่นนะครับต้นทางพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์นะครับด้านนู้น ไปกันต่อครับ
ตอนนี้หนูเหนื่อยแล้วแต่หนูไปต่อ
ดูเหงื่อเลยดิดูเหงื่อเลย
เหนื่อย ไปต่อ
อันนี้ก็วิ่งขึ้นมาได้ประมาณ 90% แล้วนะครับ ว้าว ประมาณ น่าจะ600เกือบ600 ขั้นละหลายท่านที่มาก็แวะพักตามจุดให้นั่งพักได้นะครับต้องมีความฟิตนิดนึงนะฮะถ้าจะ มา เที่ยวชมวัดที่นี่นะครับ ไอ้เจ้ากายนะครับ เห็นตัวเล็กๆข้าวไม่ค่อยกินเนี่ย แข็งแรงมาก ถึงแล้วนะครับ นี่เลย ผู้พิชิตบันได
ขึ้นมาได้เร็ว
มาดูเหงื่อพี่กายนะฮะพี่กายวิ่งขึ้นมาเมื่อกี้4 ขวบนะครับ สูงยังไม่ถึง90 เซนเลยนะครับ ตอนนี้พี่ก้าวกับพี่กายก็ มาไหว้พระอยู่นะครับ สงบเสงี่ยมมากเลย อธิษฐานนะลูกเป็นเด็กดีเรียนหนังสือเก่งๆสาธุสาธุด้วย เอาดอกไม้ไปเทียนไปวางนู่นลูกตรงนู้นตรงนู้น เดินอ้อมมาข้างหลังครับลูก